เวลาที่คุณเจอความทุกข์ เจอปัญหาต่างๆ เข้ามาในชีวิต คุณมีวิธีการจัดการกับปัญหาอย่างไรบ้างคะ แน่นอนค่ะ คนส่วนใหญ่ก็จะรับความทุกข์หรือปัญหานั้นนะคะ เข้ามาที่ตัวเอง แล้วก็หมกมุ่นอยู่กับปัญหา แล้วก็จมปักอยู่กับปัญหานะคะ แล้วก็ลงโทษตัวเองว่า เพราะอะไรฉันถึงเป็นแบบนี้ เพราะทำไมเกิดอะไรขึ้นทำไมทำไมทำไมนะคะครูตุ๋ยนะคะ ก็เคยเป็นคนหนึ่งคนนั้นค่ะ ที่เคยมีความรู้สึกว่า และมีความรู้สึกว่าเพราะอะไรฉันเต็มที่กับชีวิตแล้ว ฉันเป็นคนดีแล้วทำไมชีวิตฉันยังเป็นแบบนี้อยู่ ปัญหาต่างๆทำไมถาโถมเข้ามา มันเกิดอะไรขึ้นกับฉันครูตุ๋ยก็คือรับความทุกข์รับปัญหาทุกอย่างมาอยู่ในใจ แต่วันนี้นะคะ หลังจากที่ครูตุ๋ยนะคะ ได้เข้าสัมมนาของครูอ้อยนะคะ อาจารย์ครูฐิตินาถนะคะณพัทลุงนะคะ มีประโยคหนึ่งที่ครูอ้อยได้กล่าวไว้ในสัมมนานั้น นั่นก็คือว่าปัญหาหรือความทุกข์นั้น เปรียบเสมือนปลายคมกริบของมีดอะค่ะ ที่มันมาทิ่มแทงเรา ถ้าเรารับปัญหาหรือความทุกข์เราก็เหมือนเอาปลายคมกริบมาทิ่มตัวเรา คนที่เจ็บก็คือตัวเรา คนอื่นเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลย โอ้โห ประโยคนี้นะคะทำให้ครูตุ๋ยนั้นปลดล็อกชีวิตเลยว่า ตั้งแต่นี้ต่อไปฉันจะไม่รับปัญหา ฉันจะไม่ทิ่มแทงตัวเองเด็ดขาด แล้วตั้งแต่นั้นมานะคะครูตุ๋ยกล้าที่จะขอบคุณปัญหาหรือความทุกข์ที่เข้ามา เพราะว่าเราตื่นรู้แล้วไงคะว่าปัญหาหรือความทุกข์ที่เข้ามานั้นนะคะเขามาเพื่อให้เรานั้นนะคะ เกิดการพัฒนามาเพื่อให้เรานั้นนะคะ เป็นจิตที่เติบโตมาเพื่อให้เรานั้นนะคะ เติบโตขึ้น พอเรากล้าที่จะขอบคุณนะคะ แล้วเห็นจุดเด่นของปัญหา เราจะมีวิธีในการจัดการกับปัญหาต่างๆ เหล่านั้นนะคะ แล้วก็ยิ้มรับกับปัญหาชีวิตเราก็จะมีทางออกนะคะ ในปัญหานั้นนะคะทำให้ครูตุ๋ยรู้ว่าทุกปัญหาหรือทุกความทุกข์ที่เข้ามา มันมีจุดดีอยู่ แต่เราส่วนใหญ่นะคะ มนุษย์ส่วนใหญ่เนี่ยจะไปมองเรื่องของจุดด้อยนะคะ นั่นคือความทุกข์หรือปัญหามากกว่าจุดดีจุดนั้นนะคะ แล้ววันนั้นนะคะ พอเรารู้สึกว่าประโยคนี้ประโยคเดียวเนี่ยมันเหมือนพลิกชีวิตเลยค่ะ ตั้งแต่นั้นมานะคะครูตุ๋ยก็กลายเป็นคนที่คิดบวก แล้วก็เมื่อเจอปัญหาเนี่ยก็จะพยายามค้นหาว่าในปัญหานั้นน่ะมันบอกอะไรกับเรานะคะ หาวิธีในการจัดการปัญหา แล้วก็ทำให้สามารถเติบโตแล้วก็เป็นคนที่มีชีวิตที่เติบโตขึ้น เมื่อความคิดเราเติบโตนะคะ เราเวลาเจออะไรนะคะ เราก็จะมองเป็นด้านบวก แล้วก็มีชีวิตอย่างมีความสุข ใครชอบเทคนิคนี้นะคะ พิมพ์คำว่าชอบเลยค่ะครูตุ๋ย live expert ค่ะ